เอามาฟังนิทานก้อม เรื่องปากแหว่งไปพ้อกันบัดนี้ ยังไงเนี่ยแล้วก็เป็นคนปากแหว่งนี่แต่ว่าก็ยิบยุ่มไม่แล้วล่ะละหมอก็เลยเก่งอยู่ มื้อนั้นเรา เอาเราฮ้อนเป็นตะเขียดน้อยออกดีแล้วว่า ไปหาไต่เขียดน้อยกันนะ เราก็เป็นคนปากแหว่งเนาะ อ๋ออากาศดีที่ไปหาไต่เขียดกันนะมื้อนี้พะนะ เตรียมของเตรียมไปแล้วแล้วก็ไปแล้วบาดดิไปไต่เขียดกับมันกะมืดเนาะก็ไต่ไปเรื่อยๆกับไปอุ่นแล้วขามทวงไปแดนหน้าบ้านอื่นบุรบาดดิ เจ้าของหน้านั่นกับปากแหว่งคือกันบาดดิ ธรรมดาแล้วกับบ่ใครไปดอก แล้วแต่ว่าเราเป็นคนแพงให้แพงหน้าแพงเขียดเรา เห็นแต่ไฟมองมองแล้วก็ผู้ไหนเนาะมานี่มาแท้มาหาไต่อันเขียดหน้ากูนี่ไปเบิ่งกันนะท่านมาหูนี่ว่ากูแพงเขียดว่าแต่ ของง่ายๆเนี่ยมันจังได้นายว่าแต่ละว่า แล้วก็ไปแล้วบาดดิธรรมดาแล้วก็บ่ใครไปไต่เขียดไต่หยังดอกเราขี้ขลาด คนไม่ไงมาลักเขียดเขาเจ้ากะไต่เขียดงอมงอมอยู่แถวนั้นเหรอผู้ไหนนะฮะท่านเจ้าของหน้าเอิ้นไทยฮะผู้ใดมาหาไต่เขียดผู้นี้นะฮะคนนั้นเพิ่งแค่กระดอกกันเนี่ยเดี๋ยวหูจักว่าคนแพงเขียดน่ะนะฮะ มิดจิ้มซิม ไต่ว่าไหนในหน้าคอยนั่นน่ะทางผู้นั้นก็เงียบเลย ตั้งให้มาไต่ได้จังไหนโอ้ยกะไต่ได้จังที่นะท่านไต่ไปจังที่นะท่านในอยู่นี่นะพนันยังว่าอยู่ไปหาเขียดน้อยทื่อๆกะที่แพงทำอ๋อท่านปาที่ท้องเริ่มสูนได้ว่าเดีย มานอเนียนกันบ่มาได้นอเนียนให้แล้ว แบบนี้ก็ขืนเฮียนผู้ใหญ่มานนะวะ มาที่หน้าเนาะตาเฮียนผู้ใหญ่มานก็นะไปเบิ่งหน้ามันกันนะมันพอตะแง่งไฟสายไฟบาดไว้กับว่าท่านเห็นกันนะครับหลักไม่มีปัญหาหนังว่าห่วยมาไต่เขียดมานอเนียนค่อยพร้อมนี่แหม่เพิ่นว่าเขาล่อเลียนนอเนียนอีหนังเจ้านี่ฮะนอเนียนเฮ็ดหยังแม่แม่มานะท่าน ตาบ่เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะแนวปากแวงคือกันเนาะว่าแต่เหลียวเบิ่งว่านี่ฮะนอเนียนมามานี่เบิ่งก็ค่ะเพิ่นว่าเขาล้อเลียนเพิ่นนะเอาให้เดียวกันทีมเดียวกันต้นนี่แหม่ โอ้ยแล้วมามันนอเนียนกันไว้ห่ามึงเอ้ย เมาคือกันนั่นตัวว่าท่าน ไผสิมานอเนียนกันเนาะพะนะผู้เจ้าของหน้าบาดนี่ <laughs> ศูนย์ยิ้มเลยบาดนี่จักสิว่าจังได จังไดสิมาว่ากันนอเนียนกับมึงนั่นเป็นหนังปากแมงๆนี่บ่ได้เบิ่งแล้วว่าแม่นอเนียนกันโอ้ แท้ๆหัวอกเดียวกันตัวเนี่ยเศร้าศูนย์ในบ้านได้บ่น่ะเท่าพะนะ มันก็บ่ได้นอกมันได้น้อยๆนึงก็ได้ไหนมาข่อยเบิ่งกันหนาพะนะ ถามกันแล้วว่าเจ้าได้บ่ข่อยได้บ่ บ่หนำใจกันนั่งคุยกันละบาดเบิ่งกบเบิ่งเขียดเบิ่งเขียดน้อยกันน่ะอ๋อถ้าไม่ได้หน่อยก็นอกกันเดียวแต่บ่ผมมารักเขียดข่อยเนาะพะนะไผของเจ้าพะนะป้าเจ้าก็ได้หลายแท้พะนะปาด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 ว่าท่านโอ้แบ่งกันเนาะเฒ่าเนาะพะท่านโอ้ยเอาได้หมอพะนะโอ้ยหัวอกเดียวกันเฮามาที่แห้งมาท่านเอาไปเอามากัน ได้แบ่งเขียดกันแล้วบาดนี่เอาให้มันพอนะหมอเนอะนั่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่าซั่นบ่มีก็มาหาไต่ดอกจนหน้าเฮาเลยล่ะพะนะ มานี่เฮาก็ฮู้ว่าตัวมันแพงอยู่เนาะมันนะมีมื้อนี้น่ะเฮามาเป็นตัวบ่อยู่หน้าเฮาก็เลยมาซั่นหามึงเอ้ยคันซั่นได้บ่ฮ้อกันเนาะพะนะเอ้าหมอพะนะโจกเขียดน้อยกันเลยบาดนี้มา คักกันว่าขาดเดียวมันเอาอีกมาเอาอีกพะนะว้า จังได๋เฮากับหมู่เดียวกันหัวอกเดียวกันแล้วละปานเนี่ยเอ้าพะนะ แบ่งเขียดน้อยกันบาเดี๋ยวโอ้ยเบาเข่าข้อกันร้องทั้งไอ้จะเป็นน้ำหวานนอนทั้งไม่ทั้งว่าพ่อกันนอนแต่เป็นหัวอกเดียวกันฮักอีหนีพนันแม่นพนัน เบาเอากันดีปาจังบาเดี๋ยววะ ทำไมไม่ขากันตายเนาะเนี่ยพนันโอ้ยแม่นที่ดีนะนะมาท่านทำไม เขาออกข้าวนอกปากแวงขากันตายเฮ้ยพนันน่าอีหมาพนันโอ้ยจะมาดีใจเอ้ยพนันตบมือกันพ่อว่าเด้อันมือหนา มาไต่รถเด้อหมอนะแต่กูว่าแพงดอกโอ้ยไอ้จังสันตัวเนาะเป็นหมู่กันกันฮักกันนั่นว่าพนะหามันสิมาแพงเขียดอยู่จะบอกตั้งว่าเดละข้าสิแม่นครูเนาะหมอ